กับตัวนี้ก็เป็นการ์ดซ็อกเก็ต USB นะครับ USB-C แล้วก็ USB-A อย่างละ1พอร์ตนะครับ เราสามารถใช้กับตัว Power Station ที่มีซ็อกเก็ต อาการนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเราก็นำมาใช้กับตัว Power Station นะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง Aukey นะครับ เดี๋ยวแกะกล่องให้ดูนะครับ ราคาก็ประมาณ 300-400 บาทนะครับ โดยประมาณแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับ ซึ่งหลายคนก็ใช้ตัวซ็อกเก็ตทั่วไป ซึ่งอาจจะ รองรับการชาร์จไม่ได้เยอะนะครับ ตัวนี้มี PD ชาร์จด้วยนะครับ PD Charger 30 วัตต์นะครับ 2 พอร์ต มีหลายสีนะครับ สีดำ สีเงิน สีทอง ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ขนาดเล็กดีนะครับ พกพาสะดวก นะครับ ตัวนี้มีซีลพลาสติกอยู่นะครับ แกะออกก่อนนะครับ ครับแกะออกมาแล้วนะครับ Aukey นะครับ ตัวนี้สำหรับดึงนะครับ เวลาจะดึงออกนะครับ ก็เปิด ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่งานก็ปิดเสียบเข้ากับซ็อกเก็ตนะครับ USB-A USB-C นะครับ สเปคนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปใช้งานกันดูนะครับ กับตัวนี้ก็เป็นตัว Power Station ของ Eco Pro นะครับ มีตัว กาซ็อกเก็ตนะครับ เดี๋ยวเรามาใช้ดูนะครับ นะครับสำหรับช่องตัวกาซ็อกเก็ตก็ใส่ทางการนี้นะครับ ตัวช่อง USB ก็มีแสงไฟนะครับ ครับตอนนี้เราใช้ชาร์จตัว power bank นะครับ ชาร์จผ่านไทซี่นะครับชาร์จได้ปกติ นะครับ แม็กสูงสุด30 วัตต์ตอนนี้ชาร์จเข้าประมาณ 28 วัตต์นะครับ USB-A ก็ชาร์จได้นะครับ